โอ้ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะ อะไรศรีนคร
พระประแดง
จำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ
ตอนนี้ก็ซนอย่างเดียว
พระประแดงสมุทรปราการนะคะ ร่มรื่นมาก น่าจะเป็นแบบพอๆกับพุทธมณฑลที่เราเคยไปอะค่ะ มันดูแบบร่มรื่นต้นไม้เยอะ
บางกระเจ้า
เดี๋ยวเราจะปั่นออกไปข้างนอกนะคะเขามีจุดเช็ค จุดชมวิว จุดเช็คอินเยอะแยะ
เขาปั่นกันอยู่นะคะ พ่อปั่นนานั่งอยู่ข้างหน้า ชอบไหมคะ ชอบมากเลยนะคุณแม่อยู่ข้างหลัง ไหนคุณแม่ที่นี่ไง อ่าสนุกมากไหม เดี๋ยวสุดซอยแล้วค่ะ หลับ ไปดิแม่ พ่อเขาเพิ่งมา ไปซื้อน้ำให้ก็ไม่มี ได้ข้าวหลามมา น้าก็สลบ
แบตหมดแล้วค่ะ ลูกแบตหมดยังไงต้องหยุดชาร์จ
เหนื่อยเลย
อืม